สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะก็มาพบกับครูแนนเช่นเคยนะคะแต่ว่าวันนี้คุณครูแนนจะมาสอนเรื่องมารยาทในการกราบผู้ใหญ่แล้วก็มารยาทในการกราบพระนะคะ เอ๊เด็กๆเคยไปวัดกันใช่ไหมคะลูก แล้วเด็กๆกราบพระยังไงคะ อ่าแล้วเด็กๆเคยกราบคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไหมเอ่ย วิธีการกราบกราบแบบไหนเด็กๆกราบถูกวิธีไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะว่าการกราบผู้ใหญ่และก็การกราบพระเป็นยังไงไปเลย
การกราบผู้มีพระคุณ ผู้มีอายุมาก และผู้ที่เราเคารพนับถือ ผู้กราบทั้งชายและหญิง นั่งพับเพียบ ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองคร่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียว มือประนมตั้งกับพื้น ค้อมตัวลงให้สันจมูกแตะส่วนบนของมือที่ประนม ในขณะกราบ ไม่กระดกนิ้วมือขึ้นรับหน้าผาก กราบเพียงครั้งเดียว ไม่แบมือ
เราก็ได้ดูวิดีโอการกราบผู้ใหญ่ไปแล้วนะคะเวลากราบผู้ใหญ่เนี่ยแบมือหรือไม่แบมือคะอ่าไม่แบมือนะคะแล้วก็กราบเพียงครั้งเดียวเวลาเราจะกราบเนี่ยเราก็ยกมือขึ้นมาไหว้เหมือนกับการไหว้นี่แหละค่ะลูกแล้วเราก็ทอดมือลงไปที่พื้นนะคะให้คล่อมเข่า แต่เด็กๆจะได้ใช้จริงๆก็คือวันที่สิบสองสิงหานั่นเองก็คือวันอะไรคะลูก เป็นวันแม่ใช่ไหมคะเด็กๆเนี่ยลองไปฝึกการกราบผู้ใหญ่ดูนะคะว่าเด็กๆกราบถูกไหมเพื่อที่เด็กๆจะได้เอาไปกราบคุณแม่ในวันที่สิบสองสิงหานะคะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกราบพระกันนะคะไปเลย ก่อนที่เราจะไปดูวิดีโอการกราบพระกันนะคะคุณครูจะบอกก่อนว่าการกราบพระเนี่ยจะมีอยู่สามจังหวะนะคะจังหวะแรกก็คืออัญชลี มือเราจะอยู่ที่อกนะคะวันทาก็คือ มือเนี่ยหัวหัวแม่โป้งเราเนี่ยจะอยู่ระหว่างคิ้วนะคะ วันทา แล้วก็อภิวาทนะคะอภิวาทก็คือการกราบลงไปเลยนะคะ แล้วผู้หญิงจะนั่งท่าเทพธิดาผู้ชายจะนั่งท่า เทพบุตรนะคะเป็นยังไงกันเราไปดูกันเลยนะคะ เตรียมท่าให้พร้อม อัญชลี วันทา อภิวาท กราบครั้งที่หนึ่งแล้วนะคะ ครั้งที่สอง อัญชลี วันทา อภิวาท ครั้งที่สาม ค่อยๆขึ้นมานะคะ อัญชลี วันทา อภิวาท ครบสามครั้งแล้วนะคะ เราจะกราบพระกันเพียงแค่สามครั้งนะคะ ในวันนี้เราก็ได้เรียนการกราบผู้ใหญ่แล้วก็การกราบพระกันไปแล้วนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆเนี่ยลองไปฝึกการกราบผู้ใหญ่แล้วก็การกราบพระนะคะ การกราบพระเนี่ยเด็กๆก็กราบทุกคืนก่อนนอนนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนลองทำแล้วนะคะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ และที่สำคัญการกราบผู้ใหญ่เนี่ยเด็กๆฝึกแล้วก็ไว้กราบคุณแม่วันที่ สิบสอง สิงหานี้นั่นเองนะคะ วันนี้จบแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ